สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับ All About Cactus Channel by Anne EP 37 ค่ะ หลังจากที่ได้นำเสนอใน EP 34 เรื่องของ Rainbow Cactus นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำการขยายพันธุ์ โดยวิธีการปาดยอดค่ะ ซึ่งก็จะทำให้เกิดหน่อขึ้นได้เร็วกว่านะคะ แล้วก็นำส่วนยอดที่ปาดออกไปนั้นไปกราฟให้ดูด้วยค่ะ ก่อนจะเข้าไปชม เพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดกระดิ่งติดตามรบกวนกดไว้ด้วยนะคะสำหรับท่านที่กดแล้วก็ต้องขอขอบคุณมากค่ะที่ติดตามมาโดยตลอด สำหรับอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะก็คือ มีดค่ะคมๆสักหนึ่งเล่ม แล้วก็แอลกอฮอล์สำหรับฆ่าเชื้อค่ะ วันนี้พิเศษหน่อยก็คือเราจะใช้น้ำยาเร่งรากด้วยนะคะ ซึ่งเป็นน้ำยาที่ชื่อว่า Clonex จะมีความเข้มข้นสูงนะคะ เป็นน้ำยาสีม่วง ซึ่งเราก็จะต้องใช้พู่กันนะคะ ในการที่จะจิ้มแล้วก็ระบายไปบางๆ บนผิวของ Cactus ในส่วนที่เราปาดออกไปค่ะ พร้อมแล้วก็สเปรย์มีดทั้งสองด้านเลยนะคะ จะใช้สเปรย์หรือจะใช้สำลี ชุบแล้วก็เช็ดเอาก็ได้นะคะ แล้วก็เช็ดให้แห้ง ต้องมั่นใจว่ามีดเนี่ยมีความคมนะคะ เพราะว่า เจ้าเรนโบว์แคคตัสเนี่ยเขาจะมีหนามที่หนาแน่นทีเดียว เพราะฉะนั้นการจะตัดเขาออกไปต้องใช้มีดที่คมจริงๆค่ะ เราจะทิ้งระยะประมาณ 1-1 นิ้วครึ่งนะคะ จากโคน แล้วก็ตัดไปตรงๆเลยค่ะ ถ้ามีดไม่คมก็จะทำให้ เขาช้ำนะคะ แล้วก็อาจจะเน่าได้ ค่ะ จะเห็น หน้าเขาจะสวยเลยนะคะ แล้วก็มีท่อน้ำเลี้ยงอยู่ตรงกลางชัดเจน ค่ะ เวลาที่หน่อเขาจะเกิดขึ้นใหม่ เขาก็จะเกิดขึ้นรอบๆนะคะ ตรงขอบๆ ซึ่งอาจจะเกิดขึ้น 2 หน่อ 3 หน่อ หรือ 4 หน่อก็ อันนี้ก็บอกไม่ได้นะคะ ค่ะ สำหรับส่วนที่ปาดไปนี้ เดี๋ยวเราจะไปกราฟกันนะคะ สำหรับน้ำยาเร่งรากโครเน็กซ์นี้ เราต้องเทเขาออกมานะคะ อย่าใช้ผู้กันหรืออะไรจิ้มลงไปนะคะ จะทำให้น้ำยาเขาเสียได้ และเมื่อนำออกมาแล้วก็ต้องใช้ให้หมดไปนะคะ ไม่สามารถเอากลับคืน ได้นะคะ ซึ่งถามว่าไม่ทาได้ไหม ไม่ทาก็ได้ค่ะ ปล่อยทิ้งไว้เฉยๆเลย เพราะเขาแห้งแล้วเขาก็จะ รัดตัวเข้ามานิดนึงนะคะ แล้วก็จะเกิดหน่อขึ้นมาได้ค่ะ หรือถ้าใครมีปูนแดงก็ใช้ปูนแดงก็ได้ค่ะ ผงเร่งรากก็ได้ หรือแม้แต่ B1 ซึ่งเป็นน้ำยาเร่งรากก็ได้หมดนะคะ เอาที่สะดวกเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็จะทาไปบางๆนะคะ อย่าทาหนานะคะ ค่ะ ทีนี้มาดูในส่วน ของการกราฟนะคะ ซึ่งถ้าอยากจะดูวิธีการกราฟให้ชัดเจนก็อาจจะย้อนไปดูที่ EP 8 ได้นะคะ วันนี้เป็นตอริโทรค่ะ เราก็จะปาดออกไปแล้วก็ปาดในส่วน ด้านข้างออกด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้น้ำขังได้นะคะ ปาดออกไปโดยรอบเลยนะคะ ควรจะใช้ตอที่มีรากเดินแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็ ปาดตกแต่งโดยรอบ อันนี้คือเสร็จแล้วนะคะ จะเห็นว่า ตรงกลางนั้นก็คือท่อน้ำเลี้ยงค่ะ วิธีการก็คือเหมือนเดิมนะคะ เราจะวางท่อน้ำเลี้ยงให้ตรงกันค่ะ นะคะ วางประกบไป ต้องมั่นใจว่าเขาแนบสนิทนะคะ จะหมุนนิดๆเพื่อให้เขา ติดกันจริงๆนะคะ แล้วก็ใช้สกอตเทป ติดประคองก่อนในรอบแรกนะคะ พอเห็นว่ามั่นคงแล้วก็ ติดอีกสักเส้นสองเส้นเพื่อให้มีความ แข็งแรงนะคะ ในส่วนยอดนี้ถ้าเราไม่เอามากราฟเราอาจจะทิ้งไว้ให้เขาแห้งสัก2สัปดาห์แล้วก็นำไปชำ ก็ได้นะคะ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่ง แต่การกราฟน่าจะทำให้เจริญเติบโตรวดเร็วกว่าเยอะเลยค่ะ ค่ะเราก็จะติดให้แน่นนะคะ ลงน้ำหนักนิดนึงแต่อย่าแรงจนเกินไปเพราะจะทำให้เนื้อช้ำได้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วทั้งตอที่เรากราฟแล้วก็ตอที่ปาดไว้นะคะเราก็จะไปนำไว้ในที่ ร่มรำไรนะคะ คือไม่โดนแดดโดยตรงแต่ต้องมีอากาศที่ถ่ายเทสะดวก ประมาณ1สัปดาห์ก็สามารถที่จะแกะสกอตเทปออกได้ ส่วน ที่ปาดไว้ ก็จะประมาณ1เดือนค่ะก็จะเริ่มมีหน่อเล็กๆเกิดขึ้นมา ซึ่งเราก็จะได้นำมาอัปเดตให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะหลังจากที่เขาขึ้นหน่อแล้วค่ะ ไปลองทำดูนะคะวิธีนี้จะทำให้เราได้ต้นใหม่ๆเกิดขึ้นเร็วขึ้นค่ะ สำหรับวันนี้ถ้าเพื่อนๆมีข้อเสนอแนะหรืออยากจะแนะนำอะไรก็เขียนในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะคะ แล้วก็ รบกวนฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะสำหรับวันนี้ All About Cactus Channel by Anne ต้องขอลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ